ปิดเลยโอ้โหโหดโหดโหดวีดิ
มีเฟซบุ๊กด้วยเหรอ ผมเห็นแล้วเฮ้ยคนนี้ใส่ผมเหมือนกันแหละ
นี่ ไหนไหนขอดูรูปดูรูปกันชัดๆดูรูปกันชัด
แข่งกัน เฮ้ยอะไรอะตีมือเสียเลยสัตว์ ธรรมดา
ๆน่ารักไง
เออผมไม่
สายบิ๊กไอหุ่นดีสายบิ๊ก
กูชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกันคนนี้ไม่เหมือนกัน
หุ่นดีสายบิ๊กไอ ผมตั้มครับ ตั้มพงษ์เสียวตัน อ่ะหากันใหม่
คาราเมะเลื่อนไปไกลได้ไหม
เฮ้ยแต่
ก็ชื่อมันซอสมา
เฮ้ยขอดูอันนี้หน่อยดิ
โอ้ยโนโนเลยเพื่อนผมโนโน
โนเลย คืออะไร
ก็กาก
โอ้โห
หลอกเห็นแค่นี้หลอก
ไอ้
ดูนี่เอฟอีฟนี้อีฟนี้พี่
ตา อีฟเด็กขาปัดอาจจะทางตั้ม
นี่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 ไปไหนแล้วไปไหนแล้วลงลง
ฮาราเมนี่มาบ่อยเหลือเกินเนี่ยคนนี้เนี่ย
นี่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 
โอ้ยชมพูอีกนะชมพู
ผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงดิ
เฮ้ยอีกอันนึงอันนึงขึ้นมากันขึ้นมา
อุ้ยชมพูเจออีกแล้วทำไมชมพูหลายคนยัง
ลงลงมาลงมาลงมา
นี่เหรอคนนี้เหรอคนนี้เปล่า
ไม่ใช่ลงมาลงมา
โอเคแต่บอกพี่ตั้มแล้วกัน
ช้าช้าช้า นี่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 กล้วยน้ำว้าเนี่ย
เฮ้ย
เออพี่ลูกตาถึงพี่ลูกตาถึง
เอ อ